Pimdalha Pachom สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมา พาเพื่อนๆชม
ชมอะไรคะ
ชมสวนค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ บอกว่าบ้านเราร่มรื่นมากๆเลย วันนี้น้องเกลก็เลยจะอาสาพา เพื่อนๆดูต้นไม้ในบ้านเรา ดูซิว่าน้องเกลจะรู้จักต้นไม้กี่ต้น โอเคไหม
จ้า อ่ะลืมไปเลยค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญ หนึ่งคน
ก็คือ
อันนา
แอนนาไปไปแอนนาต้นไม้ได้เลย
เป็น ยังไม่มีค่ะป้าหมากะทิค่ะ
โอเคไปพร้อมหรือยังคะ
พอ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 
ไป ไออ่ะเกลริมรั้ว ริมกำแพง เป็นต้นอะไรคะ
ไส้เกาหลี
อะไรนะ
ไส้เกาหลี
ไซเกาหลี แล้วนี่ล่ะ
เก้าอี้นั่งค่ะ
ฮะ อ่ะแล้วข้างๆเก้าอี้นั่งนี่ต้นอะไรคะ ต้นเนี้ยที่ที่แม่ชี้ไปเนี่ย ข้างเก้าอี้นั่งต้น ใช่
เฟิร์น
เก่งมาก แล้วต้นนี้ล่ะนี่นี่นี่ข้างบนข้างบนน้องเกดที่เป็นไม้เรื่อยๆ มีดอกสีเหลืองๆด้วยหอมๆส่งกลิ่นตอนเย็น ต้น
อากะเว้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือราชพฤกษ์
<laughs> ราชพฤกษ์ต้นใหญ่กว่านั้น ต้นการะเวก
จระเข้
ใช่อ่ะปะ นี่นี่นี่ต้องต้นนี้นี่สูงสูงนี่ที่มีดอกเหลืองๆนะเห็นไหมอันนั้นน่ะคือต้นการะเวกไอ้พูดผิดต้นราชพฤกษ์ อ่ะปะ
เว้ย
อ่าไหนมา ต้นไหนอีกอันนี้อันนี้ต้นอะไรพ่อสอนไปไหมอันนี้ต้นอะไรคะ
แม่พ่อสอนเลย
ฮะต้นนี้ชื่อต้น
อันน้องแกเห็นอันนาชอบมาเล่นบ่อยๆแล้วอันนาก็ไม่รู้ชื่อ
<laughs> ชื่ออะไรอันนี้ไม่รู้นะคะอันนี้ไม่รู้อันนี้นี่นี่ ดอกสีชมพูมานี่มา ดอกสีชมพู อันนี้ดอกสีชมพูชื่อดอกต้นอะไรคะ
เข็ม
เข็มว้าวแล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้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 อ่ะอันนี้อันนี้
เฟิร์น
ใช่เหรออันนี้ใช่เฟิร์นเหรอเอาใหม่ ต้นอะไรคะ
เตยดา
ใช่ค่ะถูกต้องเตยด่างนั่นนั่นนั่นอันนี้อันนี้จะเป็นโซนสวน หน้าบ้าน สวนกลางดีกว่าอ่ะนี่เลย อ่ะต้นนี้นี่ต้นนี้คือต้น
ฮะฮะฮะ
หางกระรอก
ถูกต้อ ง
<laughs> อ่า แล้วต้นนี้ล่ะคะเกลในกระถางสีดำ ในกระถางสีดำชื่อต้น
ใส่ใบตักตักตัก
โอ้โห อ้าวแล้วนี่ล่ะ ข้างขวามือของเกลนี่ที่เกลยืนอยู่ชื่อต้น ต้นอะไรคะ
ต้นหอมต้นหอม
ทำไมเขาชื่อสนหอมอะเกล
เพราะว่าเวลาเราขยี้ขยี้มันก็จะเหมือนกินมิ้น
อ๋อ มันจะเป็นกลิ่นมิ้นท์เลยใช่ไหมคะ อ่า อ๋อ ก็จะไม่กลิ่นกลิ่นมิ้นท์โอเค <laughs> นี่นะ ต้นไทรใบสักนี่ตอนนั้นซื้อมานี่ตอนนั้นเจ็ดพันได้นะ นี่ตอนนี้โตมากแล้ว ใครอยากซื้อติดต่อมาได้นะคะ <laughs> อ่ะนี่เกล แล้วต้นนี้ล่ะ นี่นี่นี่ ตอนนี้ไม่มีดอก อันนี้ แล้วต้นนี้ล่ะ นี่ข้างหน้าเกลเนี่ย ข้างเนี้ย
ลีลาวาดี
ลีลาวดี โอ้โห อ่ะแล้วถัดไปดอกไม้สีแดง
ไหนไหนไหนนี่เหรอ
ใช่ใช่
เรื่องไหนนะ
เอื้องไม้หน้า ว้าว แล้วนี่ล่ะคะ นี่นี่นี่หน้าห้องครัว
ไม่รู้ค่ะอ้อ
เนี่ย ต้นนี้ชื่อต้น หน้าห้องครัวชื่อต้น ยางอินเดียค่ะ นี่เป็นหนึ่งต้นในต้นไม้ของน้องยาย่าเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราซื้อก่อนน้องยาย่าจะปลูก เราก็เลยได้ราคาดี ไม่งั้นเราจ่ายไม่ไหวแน่นอนเลยอ่ะไปเดี๋ยวไปทางนี้สิอ่ะเดี๋ยวไปทางตามทางเดินนี้ อ๋อนี่ ต้นนี้ละเกล เกลมาค่ะ มาใกล้ๆแม่ นี่
แรงมากเลยค่ะเขาเอ้ย
แล้วเกลเข้าไปอยู่ในกล้องสิ อ่ะแล้วแล้วต้นนี้ล่ะคะ เนี่ยแหลมๆ
เรื่อง
ชื่อ
ตอนต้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 น
อา อาอะไร
อากาเว่
อากาเว่ใช่ค่ะ
แหลมนะ
ใช่ อ่ะแล้วเดิน
ดังนั้นทุกคนก็รู้เลยว่าเป็นอากาเว่
ใช่ ต้นไม้แหลมๆจะเป็นอากาเว่นะคะ ที่เป็นหนามแหลม
เร็วๆพี่
ๆ นี่นี่นี่อ่ะ ต้นนี้ใหญ่ๆ เฟิร์นอะไรคะ ใหญ่แบบนี้เขาเรียกว่า เฟิร์นข้าหลวง
เดี๋ยวนี่คืออะไร
อันนี้อะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าโกศล นี่ อันนี้ นี่
ถึงว่าถ้าบ้านเราอ่ะมีต้นไม้ชื่ออะไรสนสน
<laughs> ก็สนหอมไง <laughs> อ่ะไปไป
ต้นไม้อะไรเป็นสีเหลืองๆแล้วก็สนสนไง
อ่ะไหนไหนพาเพื่อนๆมาตรงนี้
ตรงนี้ก่อนค่ะ
อ่ะฮะ
มา
อันนี้อะไรคะ
ต้นไม้ที่น้องแกปลูก
อ๋อ ต้นอะไรลูก เฟิร์นใช่ไห
เลย ยังไม่โต
ยังไม่โตเลยอ่ะไป
อันนี้อะไรยายอธิบายสิคะ
อ่ะอันนี้ต้นอะไรโลก อันนี้ต้นอะไรรู้จักไหม
ไม่รู้อ่ะ
ต้นจันผา
จันผา
ใช่แม่ว่าต้นจันผาเนี่ยต้นจันผาโตเป็นต้นไม้ที่โตยากมากๆเลยนะใช้เวลานานกว่าจะโต ไปไปอ่ะเดินขึ้นไป
ยายขึ้นมาดูสิ นี่นะคะต้นสไลเดอร์
ต้นสไลเดอร์ ไปอ่ะนี่มาทางนี้
นี่ค่ะต้นคริสติน่า
คริสติน่าอ่ะต้นคริสติน่าเขาลักษณะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันหน้ามันเป็นแบบนี้
<laughs> ต้นคริสติน่าเขาลักษณะเป็นยังไงลูก
ลักษณะเราไม่รู้อ่ะ
ก็นี่ไงต้นคริสติน่านะเขาจะยอดเขาจะเป็นสีส้ม แล้วก็ใบข้างล่างเนี่ยที่แก่แล้วก็จะเป็นสีเขียวแต่ใบที่แตกอ่อนยอดอ่อนออกมาเขาจะเป็นสีส้มๆสวย ไป ไปหลังบ้านสิคะอ่ะก้าวถึงโซนหลังบ้านแล้ว ไหนสับปะรดสี
นี่ค่ะ
อ่านี่ถูกต้องค่ะ อันนี้คือ
อ๊อบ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 
สับปะรดสี นี่เห็นไหมมีสับปะรดด้วย
นี่เราจะเห็นต้นหนึ่งแล้วแหละนี่ไงต้น
<laughs> อันนี้แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ต้นอะไร นี่นี่
รถแต่มันมีแบบนี้
นี่ต้นนี้ต้นอะไรเชรู้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อปรงต้นปรง
บอล
ใช่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่มีลูกด้วยอันนี้
มะเฟือง
ต้นอะไรนะ
มะเฟือง
ถูกต้องค่ะอ่ะแล้วนี่ล่ะนี่นี่นี่ นี่ใครนี่ต้นเนี้ยที่เป็นพวงๆอย่างนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกครา ลักษณะคล้ายอะไร
ฮารุสี
ถูกต้องค่ะเคราฤาษีอ่า
สี
ใช่และอันนี้พ่อบอกหรือเปล่าว่าต้นอะไร
ไม่รู้
ใช่อันนี้แม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> แม่ก็จำไม่ได้นี่นี่นี่อันนี้ดีกว่าอันนี้ต้นไม้โบราณ นี่นี่อ่ะแล้วต้นไม้ใหญ่ที่ทุกคนมาเกาะเกาะกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรรู้ไหม เนี่ยโหสูงเกินหลังคาบ้านเลยชื่อต้นอะไรรู้ไหม ไม่รู้เหรอ พ่อบอกว่าชื่อไคลย้อย
ไข่ย้อยยา
อืมแล้วไคลย้อยอ่ะ
ฮู ฮะ
แล้วไคลย้อยอ่ะ
ยาฮะ
อ่ะปลาไหนมีต้นอะไรอีก น้องเกลอ่ะแล้วต้นข้างหน้าน้องเกลชื่ออะไรเนี่ย
ใส่ใบสักใส่ใบสัก
โอ้โห จำได้ด้วยต้นนี้ชื่อใบไสักทำไมน้องเกลถึงรู้ว่าเป็นไทรใบสักอะคะ
เพราะมันใบใหญ่ทุกคนเลยจำได้
อ๋อใบใหญ่เหมือนต้นที่อยู่ตรงสวนหน้าบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ดูนี่นะเย้
เย
เย้
้
อ้าว ไปดูต้นนี้กันค่ะ จะพาไปดูสวนหน้าบ้านนะคะมัน
อ่ะไปไป
แล้ว แม่อ้าวค่ะดูอันนี้กันได้เลยค่ะ ดูอันนี้เลยค่ะ
ค่ะต้นอะไรล่ะคะ
ไม่รู้
<laughs>
บอกเพื่อนๆสิแม่
แม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
พระยาย
จ๋าอะไรลูก
ยายจำต้นนี้ได้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ยายก็ไม่รู้
อ่ะ
ไม่รู้นะคะ นี่นะครับ
อันนี้ต้นอะไร
ต้นเข็ม
ต้นเข็ม
เหมือนสวนหน้าบ้านของเราเลย
ใช่ นี่นี่นี่น้องแก้วต้นนี้เป็นต้นที่แม่ชอบมากเลย นี่มีดอกด้วยส่งกลิ่นหอมตอนเช้า รู้ไหมเขาชื่ออะไร
ไม่รู้
เขาชื่อ กระดังงาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่แม่ชอบเลย
เด็กเพชร แม่กระดังงาน้ำมันกระดังเพชร
มากๆเลย <laughs> กระดังงาเขาจะส่งกลิ่นหอมตอนเช้านะแล้วก็กะละเวกเนี่ยเขาจะเห็นใบเขาจะคล้ายๆกันดอกคล้ายๆกันนะแต่ว่ากะละเวกเขาเป็นต้นไม้เลื้อย เขาก็จะส่งกลิ่นหอมตอนเย็นกระดังงาตอนเช้าเนี่ย ฮะ นี่นี่อ่าอ่าไหนพาเดินมาตรงนี้อ่ะยังแกยังไม่ได้เดินตรงนี้เลย
แล้วก็น้องแกก็ชอบต้นนี้เหมือนกันกระดังงาเพราะว่ามันสดชื่น
อ่ามันสดชื่นนี่ละต้นนี้ล่ะสูงสูงขาวๆนี่ต้นเนี้ยสูงสูงนี่มีดอกอะไรเล็กๆฮะ
มะลิ มะลิ
ไม่ใช่ต้นมะลิต้องต้นเล็กๆอันนี้ต้นใหญ่อันนี้สูงใหญ่ขนาดนี้ชื่อต้น ต้นอะไรพุทธอะไร
พุทธ
พุทธอะไรคะ พุทธมา
ตา
พุทธมาลัย <laughs> อันนี้ล่ะโอ้ยต้นนี้นี่เยินจังเลยเนี่ยต้นนี้
แอฟริกา
ฮะ
แอฟริกา
อ๋อสุดแอฟริกาเย่ใช่ใช่
และมันไม่
อ่ะแล้วนี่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 อ่ะอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายที่อยู่ในในกระถางน้ำเนี่ย ที่อยู่ในอ่างน้ำเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ดอก ดอกบัว
ดอกบัว
ดอก
ดอกบัวโอเค อ่ะไป ไออันเนี้ยต้นจันผาอันเนี้ยใช่แน่นอน นี่อันเนี้ยคือต้นจันผา
ออกดอกเต็มเลย
ใช
ส่วน่นี้คือต้นเชอรี่ค่ะ
แล้วต้นอะไรคะต้นเชอรี่อะคะอ่า อ่าโอเค ครบหมดหรือยัง หมดยัง
ได้ถ่ายคลิปกระโดดชั้นล่างเลยนะ
ได้เดี๋ยวถ่ายอ่ะ เดี๋ยว สรุป น้องแก้ว
เลยค่ะ
จบ
หมด
หมดแล้วยังคะ
หมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขอเดินลาไปก่อนเดี๋ยวนี้ก็
อ่ะ
อย่าลืมกดติดตาม
บอกว่า พูดชัดๆ
Pimdalha Pachom ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ <laughs>